ตลอดเวลาที่ผ่านมากรมชลประทานมุ่งมั่นพัฒนา ยกระดับการบริหารจัดการน้ำอยู่เสมอ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องเกษตรกรไทย และเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น กรมชลประทานตั้งปณิธานในการพัฒนาและดูแลเรื่องน้ำอย่างเต็มที่ เพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย เติบโตอย่างยั่งยืน